คุยเรื่องนี้ก่อนเลยละกัน
ยังไง
เพราะว่าก่อนที่จะเข้าเรื่องของนิโม
อ่ะ
Final Fantasy ที่ co กับ Uniqlo ราคาไทยออกแล้ว
ไอ้เชี่ย เหรอ
มาแล้วเหรอ
590
อ่าปกติปกติ
อ่ะปกติ
16 ลาย
มีกล่องไหมมีแบบกล่อง
โห
เฮ้ยตอนนี้ในเว็บยังไม่มีลายกล่องแต่ว่า16ลายบ้านเราเข้าครบ590
ไหม
บาทถามกันอย่างนี้ อยากได้ของภาคอะไรบ้าง
โอ้โหกูเพียบเลย
เอาจริงๆอะกูอยากได้ครบเลยอะ
เอาจริงๆป่ะ กูยังไม่ได้ดูลายมันเลยอ่ะ
เฮ้ยเปิดให้ด้วยดิเปิดให้ด้วยดิ
เออมีให้ดูไหมอ่ะ
เดี๋ยวเราหลังบ้านหาเดี๋ยวเราหลังบ้านหา
เข้าไปดูในเว็บเข้าไปดูในเว็บ Uniqlo เลยก็ได้นะ
อย่าเปิดให้แบบไอ้นี่ได้ไหมอ่ะ เสียใจอ่ะ
นี่ส่วนตัวนะ ผมจะบอกให้ผมอะอยากได้ของภาค7ก็จริงนะแต่ผมชอบของภาค5ที่สุดเลย
อ่ะ
อืม
ทำไมวะ
ของภาค5มันเป็นโจโกโบะอยู่ข้างหน้า3ตัว
เดี๋ยว
อ๋
อ๋
โอเค
อ
อ
ลายเซ็นอมรนับเป็นข่าวไหมเดี๋ยวก่อน
ผมรอ มีใครไหมฮะรอ390
กูไม่รอกูกลัวไซส์ไม่ได้
ไอ้โม่กูว่าอันเนี้ยเรา
ไม่ รอไซส์
ไม่น่าได้เซลล์ไม่น่าได้เซลล์
ไม่ได้ได้อยู่ครับแล้วก็
รอ แต่จูจุสึเซลแล้วนะ
ไซส์ เซลล์แล้วใช่ไหมโอเค
นั่นจูจูสึไงแต่นี่ Final นะเว้ย
เออ ไม่แต่ผมอ่ะเห็นพี่อาร์ตอ่ะส่งไอ้เรื่องกล่องมาให้ดูผมเลยอยากได้
จูจุสึกับไฟ อ่า
ใช่ผมอยากได้กล่องมาก
เพราะกล่องอ่ะมันจะแถมการ์ดด้วยแต่
ใช่ให้สองสำรับมั้ง
อืม
แต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ราคามันก็เอาเรื่องเพราะว่า 590คูณ16เนี่ย
เปิดได้ไหมพี่บี
อ่า
กุ๊กรู
มาเลย
มัน20,000กว่าเยนอะ
เปิดได้แล้วขึ้นมาเลยจ้ะพี่
ของญี่ปุ่นอะ
กุ๊กรู
มีคนบอกเอาแค่ภาค 14พอ
อ่ะขอดูลายหน่อยฮะ
ถ้าซื้อครบ16ลาย 9,440
เชดเค
แพงกว่าซื้อแบบกล่องที่ญี่ปุ่นอีก
ครับมีคนบอ
กล่องที่ญี่ปุ่นมัน20,000กว่าเยน
กผมมีสองลายครับท้องลายกับขาลายก็ทาครีม้
เอ ย
แต่
ทาครีมทาครีมหน่อย
ผมเซ็งนิดนึงคือลายภาค7มันไม่ค่อยโดนเท่าไหร่
อ่า
ทำไมอ่ะ
แต่ก็อยากได้คือลายภาค 7มันเป็นรูปเดี๋ยวพี่ดู
เหมือนกันเหมือนกัน
อ๋อ
ดีกว่า
มาไทยแล้วใช่ไหมตกลง
กำลังจะเข้า
เข้าไทยปลายเดือนนี้ปลายเดือน
ปลายเมษายนนี้
อ๋อแต่ประกาศราคามาก่อน
นี้
ใช่
แล้วก็
ว่า
แต่คือ
แบบได้ขายในไทยแน่นอน
ราคามาตรฐาน Uniqlo ในไทยแหละก็คือ
ไม่
590
590
แต่ประเด็นคือ Uniqlo ครับช่วยทำไซส์ใหญ่ขึ้นหน่อย
เฮ้ยแต่ต้องยอมรับเรื่องนี้นะเรื่องนี้ที่ผมอยากจะบอกก็คือ น้อยครั้งที่คุณจะได้เห็นของจาก Square Enix ในราคาต่ำพันนะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
อืม
ปกติซื้อเสื้อมาผมก็พันกว่าแล้วเสื้อสแควร์
Square ขั้นต่ำก็คือมี 1,200 1,300 นะ
อืม
อืม
นะฮะ
แต่นี่คือ590นี่คือ
ใช่
ถูกจริงอันนี้คือ อยากได้เลยอ่ะ
เดี๋ยว
มีคนบอกรอภาค7กับภาค10ครับ
อืม
เดี๋ยวมอ
ปกติลายไหนมันสวยอยู่ไม่ถึงเซลล์หรอก
เดี๋ยวมอท่าพาร์ทเจอกัน
จ้าผม
อืม
ไอ้เชี่ยกูต้องซื้อที่ไหนอันนี้นะภาคหนึ่งอันนี้เอา
จริงๆเปิดเป็นเว็บมาเลยก็ได้นะพี่เวย
ไล่ไปก็ได้
อะไร
พี่อาร์ตใกล้
อันหนึ่ง
อันนี้ภาคหนึ่ง
พี่อาร์ตใกล้
เอา
Uniqlo ตรงไหน
ไม่รู้เลยว่ะปิ่นเกล้าเซนปิ่นถ้าตอนนี้เซนปิ่น
ฮะ
อ๋อเซนปินใกล้ใช่
อ่ะ
ใช่ใช่
ไหม
ถ้าไม่ถ้าเกิดสมมติไม่ถ้าเปิดมาแบบนี้ก็เอาแบบนี้ก็ได้ครับก็
อันนี้ภาคหนึ่ง
อ่า
เมื่อกี้ลายจะเป็นตัวฟอนต์โลโก้ของภาคแรก
ใช่
ครับ
แล้วก็เอาตัวนักเวทนะครับผมมาไว้ข้างบนตัวหนึ่งให้เรานะครับ
อืม
ซื้ออันนี้ซื้อผม
แล้วก็ข้าง
อันนี้ภาคหนึ่ง
ซื้อ
ล่างน่าจะเป็นเรื่องของการสาธยายนิดๆหน่อยๆ
ไอ้นี่ไงคำพูดที่ว่าไอ้เมื่อมีความมืดครอบงำนักรบแห่งแสงจะมา
เมื่อ โอเคแต่เขาไม่ให้เห็นข้างหลังซึ่งเราไม่รู้ว่าข้างหลังมีอะไรหรือเปล่านะครับ
อาจจะไม่มี
อืม
ไปที่ภาค 2
ภาคสองภาคสองภาคสองเลยพี่
อันนี้ผมซื้อ ซื้อแน่นอน จุดกำเนิด
ครับ
นี
ภาค2 เนี่ยอันเนี้ยให้เห็นหลังด้วยก็คือ
่
ข้างหลังเป็นโลโก้ถูกไหม แล้วข้างหน้าถึงเป็นอันนี้ถูกป่ะเพราะเรามี
เออใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ของปก ข้างหลังเป็นโลโก้
ใช่
Final Fantasy 2 ที่มาจาก artwork
คลาสสิก
ของอาจารย์น่าจะเป็นคนออกแบบให้นะครับแล้วก็ส่วนตรง
อืมอามาโนะ
ข้างหน้าเป็นฉากโจมตีนะครับเป็นฉากต่อสู้แต่ว่าไม่เห็นศัตรูนะเป็นลายคนพร้อมกับ texture
อืม อ่า อืม เออเป็นเทคว่ะเออทำไมเป็นเทควะ
นั่นน่ะสิน่าสนใจแล้วก็มีคำสั่งเขียนโจมตีอยู่ผมเห็นแอบเห็นไกลๆ
เป็น UI เกม
อ่า
UI เกมออกถูกโอเคครับไปภาค3
เก่าๆ ครับ เฮ้ยอันเนี้ยดี
เนี่ย
สวย
อันเนี้ยสวย
อันเนี้
สวย
บาโว
ย
อันเนี้ยสวยมาก
สวย
บาโว จริงๆเพราะว่าเอาจริงนะครับโลโก้ถึงแม้มันจะเล็กหน่อยเสื้อข้างหน้าน่าจะเป็นรูป ตัวผลึกหรือคริสตัลเพราะว่าเป็นการบ่งบอกของภาค3 ซึ่งจริงๆ
อ่า ใช่
อืม
มันมาตั้งแต่ภาคแรกๆแล้วนะครับ
อ่า
อ่า
แล้วก็ส่วนด้านหลังจะเป็น job น่าจะเป็น job ทั้งหมด ของ ตัว Final Fantasy 3 ใช่ครับ
ภาคนั้น สามคลาสสิกด้วยนะเพราะว่าตัวอันเนียนไนท์อ่ะมันยังเป็นอันแรกอยู่เลย
3 เดี๋ยวขอนับก่อน1 2 3 4 5 15 17ถูก17 อาชีพนะครับผมก็
อืม ครับ
บาโว
อันเนี้ยต้องเอา
ภาค3บาโว
อืม
1-3เนี่ยผมต้องเอาละ
ครับ
2ไม่โดนเลยเหรอ2สวยนะ
อันนี้
สองสวยแต่
นี่
สี่
ไม่ใช่
ภาคสี่ก็สวย
สี่ผมก็เอา
ภาค 4เนี่ยผมบอกเลยว่า
ภาคสี่ผมไม่ชอบอย่างเดียวคืออะไรป่ะตอนเนี้ยทุกตัวนะสีขาวคือไม่ได้จริง
เอาไว้ใส่นอนไว้ใส่นอน
ไม่แต่ผมมองว่าผมมองงี้ที่เขาทำภาค4เป็นสีขาวเพราะเขาจะเอาไปล้อกับกองทัพ สีของไอ้นี่เขาอะชุด
ใช่เหรอ
กองทัพอะจำได้ว่ามันสีขาว
กองทัพมันเป็นเลดบารอนสีดำ
ธงหรืออะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่าประมาณ
มันดำแดงแต่ว่าตัวเซซิลถ้าจะให้ล้อนะสำหรับผมนะมันคือการที่เซซิลเปลี่ยนเป็นร่างพาลาดินเป็นสีขาวแล้วขึ้นดวงจันทร์
อืม
เป็นไปได้แต่โลโก้ตัวเลข4นี้โดนใจมาก
ถ้าให้เดา อืม อ๋อเซียนชอบแบบนี้เหรอ
ไม่เอา คำว่า Final Fantasy ทั้งหมดมาตัดเอาแค่คำว่าเลข4มา
ฮะ
อ่า
เฉยๆและส่วนด้านหลังก็จะเป็นนะครับตัวละครเซซิล
แต่นี้ดีไซน์ดีใส่แล้วไม่เขิน
ใช่เพราะว่ามันดูไม่เด่นเกิน
ใช่
ไม่คูไม่คู
ไปแล้วก็ตัวละครไปอยู่ข้างหลัง
ใส่แล้วไม่คุ
ใช่
เออ
เออ
ใส่แล้วไม่โดนด่าว่าคุ
ถ้าใส่เป้ปุ๊บไม่รู้เลย
แล้วก็จ็อบทั้ง5คนนั้นก็คือจ็อบของไอ้นี่ทั้งหมดเลยที่เป็น
ใช่ เป็นตัวหลัก
ตัวหลักที่
ตัวหลักที่ดำเนินเรื่องภาคนี้
ใช่ครับผมก็ตามนั้นนะฮะ
ผมเสียดายอย่างเดียวถ้าเขาทำมาครึ่งขาวครึ่งดำจะลงล็อกภาคนี้มาก
อ๋อตามกิมมิคตัวละคร
ใช่ใช่
เดี๋ยวไปไวหน่อยถ้าเราคุยวิเคราะห์กันอย่างนี้ครบทุกตัวก็คือตาย
ใช่
อ่าอ่า
กินเวลาไงได้เบิร์นเวลาดี
เอาละ
อ้าวเหรอ
เอาไปภาคห้า
นี่ที่ผมบอกครับว่าห้า
อันเนี้ยเอา
อันนี้กูไม่เอา
อันนี้ผมชอบผม
ภาค 5
เชื่อผมชอบมากเลยอ่ะ
ชอบมินิมอล
เออ
ไม่มันมินิมอลไปหน่อยแต่ว่า
ไม่ข้างหลังมันก็มีนะ
ข้างหลังมันเป็นลายอะไรอ่ะ
เออข้างหลังเป็นอะไรวะ
จำไม่ได้จริง
แต่โอเคนะครับตัวโชโกโปะนี่เป็นโชโกโปะร่างคลาสสิกนะครับร่างในเกมแล้วก็มีโลโก้
อ่า
Final Fantasy 5 เล็กๆอยู่ข้างบน
อ๋ออันนี้มันมีกระเป๋าเว้ย
อ๋อเป็นกระเป๋าใช่ไหมไม่เหรอ
ใช่ป่ะเนี่ยกระเป๋าเออตรงโจโกโปะ
ๆใช่กระเป๋า
โอเคนะฮะไปต่อครับด้วยความไม่เห็นหลัง
กระเป๋าเล็กกระเป๋าเล็ก
ภาค6
โอ้โห
กูไม่เอาก็บ้าแล้วภาคเนี้ย
มาโว อันนี้ผมบอกเลยว่า
ไอ้ที่นี่แม่งทีเด็ดนะ
ไอ้
โคตรรักอันเนี้ย
ไม่แต่ไอ้หอยหลอดไม่สลับหน่อยวะ
เฮ้ยเขาบอกสาขาอื่นที่ไม่ใช่เซ็นทรัลเวิลด์ขายแค่7
เมื่อ
8 14
จริงป่ะ
อุ้ย
15 16 หรอ
ไม่เหรอ
เซ็นทรัลเวิลด์เป็นที่เดียวเหรอที่ขายจนครบอ่ะ
รอ
ไม่คืออย่างนี้ต้องอธิบายหน่อยนะครับเพราะ
เชี่ยตีกัน
ไป
ว่าโลโก้ Final Fantasy 6อ่ะอุ้ย
อ้าว
ลิงก์อยู่ในนี้เลยที่พี่แปะไว้ให้อ่ะ
อ๋อภาคหกสวยว่าใช่หกสวยมาก
เฮ้ยแต่ภาคหกแม่ง feel เหมือนไอ้นี่เลยไอ้พวกเสื้อคอนเสิร์ตเสื้อวง
ก็ พี
เออ่
อาร์ตชอบข้างหน้าเยอะหรือข้างหลังเยอะ
เออ
ได้หมดขอให้ลายโดนใจ
อันนี้คือข้างหน้านะครับเป็นการเล่าเรื่องตอนเริ่มต้นที่เขาขี่ตัว
อืม ใช่ มาโดอาร์เมอร์มาสามคน
มาโดเมอร์ใช่ครับไปกัน3คนนะฮะแล้วก็ผ่านท่ามกลางหิมะ
อืม
อืม
พร้อมกับเล่าเรื่องนะครับแล้วก็ส่วนใช้โลโก้เป็นแปะหลัง
ใช่
นะครับไป
เออแต่นี้สวยสวยสวยมากสวยมาก
อันนี้สวยสวยสวยอยู่กับสีเทาก็สวยดี
สวยแบบมินิมอลเลย ใช่
7
นะครับ7 ครับ
7ก็คือมันจะรวม moment ต่างๆของในภาคต้นฉบับ
มี
ไม่
อ่า
moment ตอนไอ้นั่นเสียบไม้ไหมไอ้
ว่าจะเป็น มีแต่ว่า
เอลิสอะเอลิสเสียบไม้อะ
ไม่ได้โดนเสียบแต่ว่าเป็นคาวอุ้มเอลิสอยู่
อ๋อเหรอ
อ๋อในบ่อใช่ไหม
ในบ่อ แล้วก็ด้านบนนี้นะเห็นไหมเซฟิรอตที่อยู่ใน
โห
อยู่กองเพลิงใช่ไหม
กองไฟ
อย่าโกรธกูนะ7นี่กูให้คะแนนเท่า2เลย
ครับ
คืองี้เขารวม moment
จริงเหรอ
ในเกมภาค7จริงเว้ยแต่ว่าส่วนตัวผมอะก็รู้สึกว่าแบบมันก็ไม่
อ่า
มันงั้นนะมึงมันงั้น
ได้สวยมันงั้นจริงมัน
อ๋อ
นะมึงมันงั้นน่ะ
งั้นจริงแต่ต้องยอมรับว่าเสื้อภาค7มันออกมาเยอะแล้วเว้ย
เป็นดาบอะดาบในตอนขึ้นโลโก้ตอนเล่นเกมที่เป็นดาบปักลงมาแล้วก็เขียน
เออที่ปักตอนข้างหน้าใช่ไหม
อืม
สตาร์ทอะไรอย่างเงี้ยยัง
ผมว่ามันขายไปแล้ว
อืม
อ๋อหรือเปล่าวะ
อันนี้ 8
เจ็ดไม่ค่อยโดนเลยนี่
เนี่ย
เนี่ย
ทำไมเนี่ย
เห็นไหมพอเป็นภาค8พอเป็นสควอปุ๊บ มันใช่เลยอ่ะ
อ่า
คือภาค8มันต้อง action เนี้ย
อ่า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 
มันต้องอันเนี้ย
อืม
ใช่ใช่
แต่บางทีกูก็รู้สึกว่ามันสิ้นคิดไปหน่อยหรือเปล่าวะ
แล้วมันเป็นลายแบบยอดนิยมของ Uniqlo นะคือแบบสี่เหลี่ยมแปะอะ
ใช่กูก็เลยแค่รู้สึกว่า
อืม
อันนี้ผมไม่ซื้อแน่นอน 100%
มันกลายเป็นภาคคลาสสิกแม่งทีเด็ด
เฮ้ย 9ผมชอบ
ใช่ เก้ากูซื้อเอ้ย
9ก็ดี
กูกี่ภาคแล้วเนี่ย
9ชอบ
กูบอกเลย
ไม่แต่ผมไม่ชอบสีเสื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ารีบไปสิเฮ้ย
เฮ้ยต้อง
อย่ารีบไป
10ก็โอเคนะ
จากใจกูเลยนี่ถือว่าอยู่ระดับ
อ่า
top 1 ใน 3เลยจากที่ดูมาสวย
เจโด
หรอ
ใช่ผม
ตอนนี้เ
มึ
ชอบ
งดูการดีไซน์ที่ได้มา
ซียนได้ภาคอะไรแล้วบ้าง
กูก็จริงๆกูก็ซื้อทุกตัวแหละแต่ว่า
9,000หมื่นเดียวเองหมื่นเดียวสำหรับเซียนมันสบาย
ไม่ โอ้โห 10
ผมบอกเลย10นี่ผิดหวังจัดเลย
เออสิบนี่กูจุดๆมาก
โห 10 โอ้10 แม่งแบบ
ไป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  11
10 อ่ะถ้าข้าง
11 ข้าม
10อ่ะถ้าข้างหลังอ่ะ
คือตอนนี้กูนะกูฆ่าหมดเลยนะ7 8แล้วอะไรนะ
ไม่
เฮ้ยอันนี้
ผมพูดจริงถ้าภาค10อ่ะข้างหลังเป็นถ้ายูนะกำลังไล่เวทไล่น้ำตรงแม่ตรงน้ำอ่ะ
ตรงบ่อมันอะ
ยังจะดีกว่านี้อีก
ใช่ใช่
11เนี่ยมันต้องอะไรแบบนี้ไหมวะ
ผมชอบสีเสื้อมัน earth tone มันแต่งตัวง่าย
อ่าใช่
เดี๋ยวนี้
แล้วลายมันมินิมอลกำลังดี
แล้วก็ใช้ตัวละครเล่นเป็นเงาพอแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เพราะมันเป็นภาคออนไลน์ไง
ถูก
มันแล้วแต่คนว่าคุณสร้างเคยสร้างตัวไหนมาคุณก็จะผูกพันกับเผ่านั้น
12 12
ขอย้อนนิดเดียวนะภาค10เนี่ยมันเป็น symbolic ของเกมนะครับก็คือเป็นดาบที่ปักอยู่
เข้าใจ
อ่ะ12ฮะ
12เป็นพวกกราบันใช่ไหมกราบันอยู่
ยังเป็น earth tone อยู่
แล้ว ก็ข้างหลังเป็นไอ้นั่นใช่ไหม
ยานบินมันเหรอใช่ปะ
ใช่ปะ
ใช่ปะยานมันคือยานบินมันปะ
ไม่รู้ไม่ได้เล่นภาคนี้
ลายกำลังดี12สวยเนี่ยมีคน12สวย
โอเค
สวยนะ
แต่ว่าจริงๆแล้ว12มันทำได้ดีกว่านี้นะ
เชีย
13
นี่
เจไลนิ่งเหรอ
เชดโด
Lightning ขี่
มัน ขี่ม้าอะไรวะม้าชิวาเหรอ ม้าอะไรวะม้าภาค Return ปะ
นี่ผมพูดจริงนะพี่
กูจำไม่ได้อ่ะ
ภาค10เนี่ยถ้ามึงทำ10-2นี่กูซื้อ10-2
เออกูก็ซื้อ10-2
ใจเย็นก่อน
real emotion เลย
ไปต่อ
13สวย
13ผมผ่าน
14อ่ะ
14ผมต้องซื้อแม้ว่าผมจะไม่ชอบก็ตาม
โอเค
แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมัน
อ๋อไฟมาครับเหรอ
ใช่ใช่ไฟบังคับอันเนี้ยมันคือตัวละครหลักทั้งหมดผมก็เลย
อ๋อเขาบอก
ไปต่อฮะ
เมื่อกี้ Lightning Key Odin
อ๋อโอเค
15
15กูผ่าน
ผม symbolic จัด
ไปเลยฮะไปเลยฮะ
ไม่เข็นรถอ่ะ
มันเหมือนเป็น artwork ปกติ
16ก็คือตอนนี้มันออกมาแค่นี้แหละ
กูบังคับซื้ออันนี้
มัน
อันนี้มี
14 กับ16กูบังคับซื้อ
16มีไปก่อน
6 14 16ซื้อ
แล้วเป็นตัวเดียวที่ทะลึ่งมีลายแบบตรงริมไอ้ริมเสื้อด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่14 16ซื้ออวยโยชิพี
ไอ้ริมเสื้อนั้นด้านหลังนะพี่ด้านหลังนะ
เออ
ริมเสื้อนั้น
รู้แล้ว
ชอบ
อ่ะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเสื้อ Final Uniqlo
ก็เอาเป็นว่า
รอสั่งออนไลน์กันแหละ
ใครซื้อไม่ทันไม่ต้องไปสนใจ resale Uniqlo อ่ะเดี๋ยวเขาเอาเข้ามาใหม่
เดี๋ยว
แต่ต้องรอหน่อย
มาเติม
คืออะไรที่มันเป็น first lot ของ Uniqlo จะไปสังเกตเลยลายไหนฮิตๆอ่ะหมดเร็วตลอด
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอะไรเงี้ยแต่ใจเย็นๆเดี๋ยวเขาเอามาเพิ่มพอเอามาเพิ่มเยอะๆปุ๊บเนี่ยมันก็จะ390
ก็ ส่วนคนตัวใหญ่ๆก็ทำใจนิดนึงนะฮะเพราะว่าไซส์สูงสุดที่เขามีน่าจะอกอยู่ที่48
เดาหน่อยดิขอเดานิดเดียวคิดว่าภาคไหนเหลือ
ก็ที่พระไล่ที่กูพูดเมื่อกี้
กูว่าภาค10มันเหลือ
2กับ5เพราะว่ามันเป็นของ
อ๋อ12 12อาจจะ
คนยุคนี้มันไม่ทันไว้2กับ5ถูกปะเด็กๆรุ่นนี้เขาไม่ทันแล้วมันลายมันมินิมอลไปหน่อย
ครับ
เออก็ไม่แน่อาจจะเหลือก็ได้2เนี่ย2เนี่ยคนอาจจะไม่อินเยอะ
ฝนตกใช่ไหม
ฝนตกครับ
โอเค
โอ้ my god
กำลังหนัก
แต่จริงๆผมชอบโลโก้นะไม่สวยมากเลย
ผมชอบภาค2นะดูดีนะ
ไม่ ผมต้องบอกว่าจริงๆไอ้ลายคลาสสิกกับผม happy เกือบทุกอันเลยนะ
คือภาค2
มามีโดนเบรกก็คือ7
ภาค2
7กับ8
ภาค2นี่ผมนิดเดียวจริงๆคือถ้ามันสลับกันอะจบเลย
ใช่ใช่ใช่
อยากเห็นหลัง5เลยที่บอกว่ามีหลังอีกแต่ไม่เห็น
มันควรจะเป็นบาสป่ะเป็นควรเป็นบัสป่ะใช่ไหมบัสอยู่ข้างหลัง
ไปเปิดให้เซียนดูหน่อยดิไป
ถ้าไม่บัสก็ไอ้นี่ก็ได้
จอต่อไปเนี่ย
ผลึกเพราะว่าภาค5ก็เน้นผลึกกลับมาเหมือน3
ใช่ใช่
อ่ะไปข่าวอื่นเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องคุยเรื่องนีโม่แล้วไหม
เดี๋ยวให้ไปเขาเปิดให้เซียนดูนิดเดียว
อ๋อ
ลงอีกลงอีกลงอีก
ไหนวะไหนวะไหนวะ
ขึ้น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 ขวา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 สุดแถวสอง
นั่นไงนั่นนะนั่นนะ
เสื้อแขนสั้นอ๋อเออว่ะเราลืมคิดว่ามันจะมี
เออ
men กับ women นะ
เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเลื่อน
มันจะมีลายไหนที่เป็น women ไหม
โอ้ไม่มีว่ะ
ไม่มีโล่งเลย
อ๋อตกลงภาค 5ไม่มีลายข้างหลัง
เออไม่มีลาย
ครับ
จบเลย
ข้างหลัง ก็มีแค่ข้างหน้า
มินิมอลมินิมอล
ทำไมผม
มินิ
เชี่ย
จำว่ามีเฉย
มอลมินิมอล
แล้วถ้าภาค 6มันขึ้นว่าเป็น women อ่ะกูอดเลยนะ เหมือนตอนโปเกมอนที่เป็นเกงก้ากูก็ซื้อใส่ไม่ได้
ครับ
โอ้ตอนโปเก
อ่ะเดี๋ยวไปดูในเว็บกันแล้วกันเนาะ
เออ
มอนนี่อิจฉาเด็ก
เออลายโปเกมอนของเด็กสวยมาก
ใช่
อืม
เด็กกับผู้หญิงอ่ะกู
อืม
จริงๆ Uniqlo หลายทีแล้ว
ปวดหัว
ลายเด็กอะสวยกว่าของผู้ใหญ่
ใช่ใช่ใช่
ครับ
อ่ะไปกันที่ข่าวใหญ่ของวงการ
สตรีม
สตรีมเมอร์แล้วกัน
ครับ
เราต้องแสงและยับทางไกล ทะยานขึ้นทอประกายไปแสงไกลความรู้สึกที่ส่งออกไปถึงทุกคน จะพูดว่ารักหรือไม่ก็ตามแต่เธอจะรักและรู้มันด้วยหัวใจก้าวข้ามผ่านเด็ดเดี่ยวและมั่นใจกว่าในวันไหนที่เคยเป็นเพราะว่าตัวฉันในวันนี้เป็นอีกคนใน無敵モード。